เมื่อวันอังคารที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก บริษัท ไอ ซี ซี International จำกัดมหาชน ร่วมกับ Kids Planet จัดโครงการแอปซอปบา Star Talent สองพันสิบสอง ซีซั่น สาม เพื่อค้นหาสุดยอดหนูน้อยที่สวมใส่เสื้อผ้าแอปซอปบาสไตล์ปาร์ตี้ได้น่ารักสดใสที่สุด เข้าร่วมประกวดแอปซอปบา Star Talent สองพันสิบสอง ซีซั่น สาม บนเวทีอีเวนต์ฮอลล์ชั้นหนึ่ง ห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์งามวงศ์วาน ภายในงานได้รับเกียรติจากคุณโสพล ณรงค์นานุกูล ผู้จัดการส่วนสินค้าแอปซอปบาบริษัท ไอ ซี ซี International จำกัดมหาชน คุณยุวดีปิตสิงห์ผู้จัดการฝ่ายอาวุโสบริหารสินค้า Kids Planet ร่วมเปิดโครงการพร้อมการแสดงจากน้องๆ โรงเรียนการแสดงคาแรคเตอร์คลับของคุณโกติอารามบอย และคุณแม่พิธีกรคนเก่ง คุณหญิงนราวันนิรัติศัยภรรยาสาวแสนสวยของคุณลิฟสุพจน์จันเจริญ ได้เผยโฉมหนูน้อยที่ผ่านเข้ารอบ ยี่สิบ คนสุดท้าย มาร่วมเดินแฟชั่นสุดชิคสไตล์ปาร์ตี้สุดหรรษา พร้อมเสื้อผ้าคอลเลคชันล่าสุดของแอปซอปบาร์ที่น้องๆนำมาแต่งกายอีกด้วยสำหรับหนูน้อยที่ได้รับรางวัลชนะเลิศจะได้รับเงินสดมูลค่า เจ็ดพัน บาท โล่รางวัล และร่วมถ่ายแฟชั่นเซ็ตพร้อมขึ้นปกในนิตยสารบันทึกคุณแม่ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งจะได้รับเงินสดมูลค่า ห้าพัน บาท และร่วมถ่ายแฟชั่นเซ็ตในนิตยสารบันทึกคุณแม่ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองจะได้รับเงินสดมูลค่า สามพัน บาท และร่วมถ่ายแฟชั่นเซ็ตในนิตยสารบันทึกคุณแม่เช่นกัน ทั้งนี้พิเศษกว่าโครงการที่ผ่านมาด้วยรางวัล Family Party Dress Code บัตรสวนน้ำแฟนตาเซียลากูน เดอะมอลล์บางแคฟรีตลอดชีพอีกด้วย